สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมในเครืออาคเนนะ แซมมีทีเด็ดมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับผมปรับราคาพิเศษลงมานะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับตัว Premium ตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน นะ สีดำโคตรหล่อเลยครับบอกเลย สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับผม เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นี่โคตรสวยเลยครับบอกเลยนะ นี่ เปิดไฟเต็มระบบ เปิดแอร์เต็มระบบให้ดูเลย เสียงเครื่องยนต์เงียบมากนะ มีคันนี้คันเดียวนะครับ หกศูนย์สองสี่ นะ นี่ดูหล่อมาก ดูแค่ด้านหน้าก็หล่อแล้ว คันนี้ระบบความปลอดภัยเต็มระบบนะครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดข้างหลัง สี่ จุด รวมทั้งหมดเป็น แปด จุดนะครับ รวมมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วย นี่ไฟหน้าหล่อๆเลย นี่ดูนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอกก็ แอล อี ดี นะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ยังไม่ปรับสภาพนะครับผม สวยมากคันนี้นะ ดูเครื่องยนต์เงียบกริบเลย สองพันห้าร้อย ซีซี รอ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะสำหรับคันนี้นะ สวยๆเลย มา อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับผม มันก็เลยจะดูเถื่อนๆนิดนึง ดิบๆหน่อยนะ ดูฝาหน้าก่อนเนี่ย เม็ดอาร์คเลยคมเลยชัดเจนนะ ดูเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ ซีลยาแนวเนี่ยเหมือนเดิมจิกไปเลยเนี่ยนุ่มๆที่มืออยู่เลยนะครับผม สติกเกอร์ครบๆเลยเนี่ย สติกเกอร์ครบๆนะ นี่ดูเส้นยาแนวเนี่ยตรงเลยเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้คือเส้นยาแนวนะ เล็บจิกไป นี่ฮะเล็บแซมอยู่เนี่ยเห็นไหมดูน็อตฝาหน้าไม่ขยับนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่น็อตแก้มสวยงามอยู่นะครับ ตัว L คมชัดนะครับ คมชัดเนี่ยไม่มีโดนมานะ มาดูตรงโช้คบ้างเห็นไหมครับ ฝั่งนี้เป็น แปด แอล นะ อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น แปด อาร์ นะเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่สวยเลยอ่ะเราลองแง้มน็อตแก้มหน่อยอ๋อสวยๆเลย แก้มสวยนะน็อตไฟหน้าสวยงามนะครับ ผูกยึดต่างๆสวยครับ สวยๆอยู่ครบๆนะเนี่ยสวยๆนะเราลองแง้มอีกฝั่งหนึ่งเช่นกัน เนี่ยโอ้โหเดิมๆแก้มเดิมๆเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่นะ แปด อาร์ นะครับนี่ แปด อาร์ นะครับ มาลองดูซอกกันหน่อย ซอกแก้มตัว R ชัดเจนนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงหน้าสวยงามนะ หน้าเดิมๆสวยๆเลยนะคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเดินดูรอบๆก่อนเนี่ยสวยๆเลยนะครับ สีดำนะครับคันนี้เป็นรถสีดำนะ สวยเลยมา อ่ะทำให้ดูก่อนนะมีเซนซงเซนเซอร์ด้านหน้านะสี่จุดนะเซนเซอร์หน้า นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เซนเซอร์โทษทีครับเซนเซอร์หน้ามีสองจุด สองจุดนะครับเซนเซอร์หน้าสองจุดข้างหลังสี่นะต้องขออภัยในเรื่องข้อผิดพลาดตรงนี้ด้วยยาง Bridgestone นะครับยางใหม่เลย ยางปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ยี่สิบห้าอ่ะยางปียี่สิบสามสัปดาห์ที่ยี่สิบสองนะครับ ยางปีที่แล้วเองสวยงาม สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะ สวยๆเลย ไฟเลี้ยวติดสวยงามนะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผมดูภายในกันนิดนึง ภายในเป็นเบาะสีครีมหรือว่าสีเบจนะครับผม ก็เพิ่มความหรูหราความสว่างในห้องโดยสารนิดนึงนะ ดูพรีเมียมขึ้นมา luxury นิดนึงนะครับ รวมถึงแผงข้างด้วยเป็น สีเบจเช่นกันตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับไม่ได้ลายมานะสีดำเงานะ แต่ว่าตรงคอนโซลเนี่ยมันออกสีออก สีออกเทาๆนะ ก็เก๋ไปอีกแบบนะมีไฟด้วยไฟสีฟ้าเป็นไฟแบบเอ่อพวกไฮบงไฮบริด นะครับผมนี่สวยงามนะ เต็มระบบคันนี้สวยๆเลย คันนี้ถุงลมนิรภัยมีอยู่หกลูกนะครับมีอยู่คู่หน้าสอง มีข้างเบาะสองแล้วก็ที่ม่านเสา A จนถึงเสา C อีกสองเป็นทั้งหมดหกลูกนะครับผม เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม นี่แต่ว่าถ้าเกิดฝั่งคนนั่งสามารถปรับได้ด้านนี้อีกเนี่ยมันจะอยู่ซอกเนี่ยหลบๆอยู่นี้อยู่เดี๋ยวแซมกดให้ดูนะ คอนโซลตรงกลางก็เป็นออกสีเทาๆนะ อันนี้คือเป็นการปุ่ม ปรับ แอร์นะครับด้านข้างนะตัวนี้ ปรับปรับปรับพัดลมอยู่ด้านหลังนะครับผม นี่ เปิดให้หมดเลย นี่นะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสมาพร้อมกล้องหลังนะ ตรงนี้จะเป็นตัว wireless charge นี่เป็น wireless charge นะที่วางแก้วสองจุดนะ กุญแจคันนี้สองดอก โหมดเต็มระบบไปหมดเลยนะ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ อี วี Mode ก็ได้ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับ Auto Hold นะ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับของใครของมันเลยนะ แล้วก็คันนี้ ได้ตัวซันรูฟด้วยเดี๋ยวแซมเปิดให้ดูนะสวยๆอยู่นะอ่ะลองดู ดึงก่อนลองดึงดู โคตรแน่นเลย นะนี่สวยนะ สวยๆเลยนะ สติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับผมดูน็อตสวยอยู่เลยเนี่ยหัวเหอ สวยนะสวย นี่เป็นแผ่นเพจนะอันนี้อะไรเนี่ยสติกเกอร์ เหมือนห้ามคนเด็กนั่งหรือเปล่ายังไงไม่รู้สักอย่างนะครับอ่าลองดูสำเนาเล่มก่อน สำเนาเล่มรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับกทหกศูนย์สองสี่ นะ ลองดูแผ่นเพจหน่อยนี่ครับ Toyota Motor Thailand นะ frame number ก็คือเลขตัวถังนะ ลงท้าย สี่ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปด นะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า มันมัวมัวหน่อยนี่ สี่ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ สวยๆอยู่นะ มาต่อด้านท้ายกันหน่อย ป้าบ นี่ ด้านท้ายก็มีม่านเช่นกันนะครับ ม่านสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมวันนี้ นี่ มีแอร์บงแอร์แบ็กด้วย อ๋อมี scuff plate ด้วยนะครับ แล้วมีไฟที่เท้าอยู่ อ่ะแซมลืมให้ดูไฟที่เท้าด้วย ตอนกลางคืนก็คงสวยน่าดูเลยนะ นี่ สวยๆผ้าหลังคาก็เป็นสีครีมเช่นกันนะ นี่ไฟ แอล อี ดี ติดนะ มีในส่วนของตัว แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย แล้วก็มีที่ชาร์จ อึ๊บ ที่ชาร์จโทรศัพท์สองตำแหน่งนะครับผม แล้วก็ที่แซมบอกเนี่ย ปุ่ม เฉพาะฝั่งคนนั่งนะ เนี่ยมัน เอนได้นี่เอนอันนี้เดินหน้าถอยหลังนี่ เดินหน้าถอยหลังนะครับผม แล้วก็ที่แซมบอกตัวนี้มันเป็นตัวพรีเมียมก็คือตัวท็อปสุดละ นี่ที่เท้าแขนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย มันจะมีที่ใส่แก้ว แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์ก็คือตัวนี้ ปุ่ม control ปรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเสียง ระบบแอร์รวมไปถึงม่านด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวแซมลองเปิด ตัว วิทยุก่อนกด power เลย เนี่ยแซมกดนะ อาจจะไม่ค่อยชัด นี่นะ
คุณผู้ฟังคุณ
อันนี้คือ
ค่ะขอบคุณข่าวสารจากคุณวีรยุทธ์ด้วยนะคะที่ได้นำมาฝากเรากันเป็นข่าว
เปลี่ยน เปลี่ยนช่องสัญญาณนะครับ เปลี่ยนคลื่นอันนี้ นี่ นี่นะ เปลี่ยนได้หมด อันนี้คือเพิ่ม volume อันนี้ลด นี่เห็นไหมครับ ลดลดลง นี่เพิ่ม เพิ่ม นะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดม่านนะเดี๋ยวแซมกดให้ดู อันนี้คือม่านด้านหลังแบบนี้นะ กด นี่ เห็นไหมครับ กดม่าน อันนี้ก็กดขึ้น แต่ว่าระบบตัวนี้เวลาเราเข้าเกียร์ R เนี่ย หรือว่าเกียร์ถอยมันก็จะเปิดปิดให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม ส่วนอันนี้ปรับอุณหภูมิแอร์นะ เราก็ drop ได้เดี๋ยวกดก่อน กดนี่ drop อุณหภูมิแอร์ได้นะ ส่วนอันนี้ก็คือ เป็นการดันดันเบาะเดี๋ยวแซมกดให้ดูเนี่ย ดันเบาะนะ เบาะฝั่งด้านขวา เห็นไหมเนี่ยโยก โยก นี่นี่ นี่นะ โยกได้ นี่ เช่นกันครับ อันนี้คือโยกฝั่งซ้ายฝั่งที่แซมกำลังนั่งอยู่นะครับ มันก็จะโยกเอา นี่ อันนี้คือตัวพรีเมียมก็คือจะได้ตัวฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือ ตัวท็อปที่สุดละไฮบริดพรีเมียมนะ สวยๆ เก๋ๆหล่อๆ นะ มา มาต่อด้านท้ายนิดนึง ด้านท้ายตัวนี้ได้ท่อไอเสียสอง ท่อไอเสียคู่นะ ตัวนี้ท่อไอเสียคู่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้คือไฟตัดหมอกหลังนะครับ ไม่ใช่ไฟเบรกนะ อันนี้คือไฟตัดหมอกหลังนะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลัง ข้างหลังเนี่ยมี สี่ จุดนะครับสำหรับเซ็นเซอร์นะ มี สี่ จุด นะครับผม สี่ จุดข้างหน้า สอง นะครับ ต้องขออภัยเรื่องข้อมูลที่ผิดพลาดด้วย ก็กล้องหลังจากโรงงานนะ นี่กล้องหลังจากโรงงาน นะ ท้ายก็สวยนะ คันนี้ดูก่อนดูก่อน นี่ดูเนี่ยซีลยายงยาแนวสวยจิกไปเลยเล็บจิกไป นี่นะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะ ไม่เห็นแต่ว่ารถสวยครับ รับรองรถสวย เราก็แง้มนิดนึงเลย เนี่ยแง้มตัวนี้ อึ๊บ อ่าดูน็อต หัวน็อตที่ฝาท้ายไม่เคยไขนะ แล้วก็ดูข้างล่างนี้ก็ได้ โหมันมืดอะ มองไม่ค่อยชัด มันมืดนิดนึงนะเนี่ยเราดูน็อตเนี่ยเห็นไหมไม่เคยไขเลยนะ ดูด้านในนี้ก็ได้นี่ เม็ดอาร์คเนี่ยอยู่เลยเนี่ยครับเห็นไหม ท้ายเดิมๆเลยนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะ นี่ หัวน็อตอยู่ไหนวะ เนี่ยหัวน็อตดำสนิทเลยนะ ท้ายเดิมๆท้ายเดิมๆเลย มา อุปกรณ์เครื่องมือครบๆนะครับผมรวมไปถึงล้ออะไรอันนี้เป็นล้อแม็กด้วยนี่ล้อแม็กนะจากโรงงาน ดูเส้นล้อเห็นไหมไม่เคยแตะพื้นเลยล้ออะไรคันนี้นะ สวยๆเลย แนะนำเลยจริงๆคันนี้นะผม สวยๆนะ นี่ มา สวยงาม มาลองดึง เม็ดอาร์คหน่อย อ่ะนี่นะเม็ดอาร์คอยู่ สวยงามนะ นี่นะ นี่ฝั่งคนขับเนี่ยก็คือจะมีระบบเต็มเลย อันนี้กระจกสี่บานเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้พับไฟฟ้านะครับ ปรับทิศทาง central lock อันนี้ก็คือเป็น Memory Seat นะ เราก็ตั้งค่าตามได้เลยนะครับ ถูกใจแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะ ดูฝั่งนี้ สวยงามนะ ซอกฝั่งคนขับก็สวย นี่ เติมลมยาง นี่เครื่องเปลี่ยนยางของตัว B-Quik มา warranty หมดตั้งปี หกเก้า นะ อีกยาวๆเลย นะ อ่ะ ลองดึง เนี่ย สวยๆนะ สวยๆอยู่ อึ๊บ ปิดก่อน ดูแก้มเกิมนี่สวยนะ มา มาเดี๋ยวลองดูข้างใน เรารีเสียงก่อน นี่ นี่ครับเลขไมล์ที่ใช้ไป <coughs> หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมตัวนี้นะ เนี่ยระบบแซมเปิดเต็มระบบแล้วเนี่ย อาร์ ซี เอ ซี ที เอ เตือนกันชนหน้า Blind Spot Monitor นะเราตั้งค่าได้เลยก็เนี่ยเราก็เลื่อนเอา เราอยากเปิดระบบไหนก็เดี๋ยวปิด เดี๋ยวนะ ฮึบอ่าเราก็ตั้งค่าเนี่ยเปิดระบบปิดระบบ แล้วแต่เราเลือกนะครับ รู้สึกคันนี้มันจะไม่มีฟังก์ชันเป็นภาษาไทยนะครับผม ไม่แน่ใจนะยังไงเดี๋ยวคุณลูกค้าลองตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยจะบอก นี่นะครับนี่เป็น เอฟ เอ็ม แบตเตอรี่นะครับผมนี่ ตัวนี้มีตัวซันรูฟแซมเปิดก่อนอ่ะนี่เปิดซันรูฟนะ เปิดเลย นี่ อ่าเปิดซันรูฟนะครับผมนี่นะเปิดซันรูฟ นี่ก็ปิด นี่นะ เก๋ๆนะเวลาไปภาคนงภาคเหนือเนี่ยรับลมตอนเช้าสบายๆเลย กระจกตัวนี้เป็นกระจกตัดแสงนะครับก็เหมือนที่แซมแจ้งเวลาเราเข้า เกียร์ อาร์ ม่านก็จะ ปรับลงให้ออโต้ เนี่ยครับม่านมันปรับลงละเนี่ยม่านมันปรับลงละ นี่นะ อ่ะลองดู นี่นะเปิดขึ้นละ นี่ wireless charge อยู่ด้านนี้นะครับมาลองเข้าเกียร์ อาร์ หน่อย นี่ นี่นะ ปรับมุมมองถูกใจแบบไหนก็ปรับแบบนั้นนะ แล้วแต่เลือกเนี่ย นะเลือกได้ตามสะดวกนะครับผม มีตัวเชื่อมต่อตัวในส่วนของ ที่ชาร์จ นะครับแล้วก็นี่ที่เสียบกล้องบันทึกหน้านะครับผมตัวนี้ ที่เท้าคงเท้าแขนอยู่ จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม อันนี้อะไรเอ่ยน่าจะเป็นประวัติศูนย์หรือเปล่านะน่าจะเป็นประวัติเข้าศูนย์ของ Toyota นะครับ ตัวนี้ กุญแจสองดอกสวยงามนะคันนี้สวยๆเลยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แซม แนะนำนะครับผมอ๋อมีลำโพง tweeter คู่หน้าด้วยเป็นของอะไรครับเนี่ย เจ บี แอล โอ้โหเครื่องเสียงเต็มระบบ นะ ก็แนะนำเลยนะครับแนะนำเลยคันนี้นะ นี่นะ Camry สองจุดห้า ไฮบริด นะครับสำหรับคันนี้นะ พรีเมียมเลยปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน นะครับใครสนใจ จะเข้ามาชมรถโทรหาแซมล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับรถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม หรือใครอยากได้ภาพนิ่งโทรมานะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง โอเคครับไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับ